ครับผมสวัสดีครับและตอนนี้นัทก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบูธของ Mitsubishi นะครับ
ครับผม
และเช่นเคยนัทไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนัทมากับท่านสุภาพบุรุษสุดหล่อเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมยอดชายครับ ดูแลในส่วนของตัว Marketing Communications นะครับที่ Mitsubishi Motors นะครับเรียกผมตังก็ได้ครับ
ครับผมงั้นนัทขออนุญาตเรียกพี่ตังนะครับในการสัมภาษณ์นะครับ
ครับผม ครับ
ครับผมอ่ะพี่ตังนัทก่อนหน้านี้เนี่ยเราแอบคุยกันมานิดนึงละ พี่ตังเคยกระซิบนะอยู่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย งานไอ้ Motor Expo ครั้งนี้นะครับทาง Mitsubishi เนี่ยพี่ตังมีรถคันไหนที่เป็นไฮไลท์อยากจะนำเสนอเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ครับ ครับผมวันนี้ก็บน main stage ของเราเลยนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนสดๆร้อนๆเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ Mitsubishi Motors เนี่ยเราหยุดไป 13 ปี
หยุดไป 13 ปีเลย
จากการ แข่งรถ
ครับผม
นะครับอันนี้เราเพิ่งกลับมานะครับแล้วก็คันนี้เพิ่งจบการแข่งขัน Asia Cross Country Rally นะครับ จาก บุรีรัมย์ไปจบที่เสียมเรียบกัมพูชา แล้วเราได้แชมป์กลับมานะครับ
หยุดไป 13 ปีกลับมาปุ๊บ
หยุดไป 13ปี ได้แชมป์นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่เราโชว์นะครับในวันนี้
แชมป์เลย
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็ทำจากรถ base production car เลย เป็นรถที่เราขายนะครับปกติเลยของ Triton นะครับหลักๆ คือทำการลดน้ำหนักนะครับเปลี่ยนฝากระโปรงหน้านะครับประตูทั้ง 4 บานให้เป็นคาร์บอน
ครับผม
นะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวโช้คอัพนะครับกับจานเบรกกับตัวคาลิปเปอร์ให้เหมาะกับการแข่งขันของแรลลี่นะครับอันนี้ในส่วนของทางฝุ่นที่เราเพิ่งชนะเพิ่งได้แชมป์มานะครับ
ครับ ครับ ก็คือคันนี้เลย
ถูกต้องคันนี้เลย
คันนี้คือรถที่แข่งเลยไม่ได้แต่งเติมอะไรทั้งสิ้น
วางพร้อมกับ trophy ไม่ได้
ครับ
โคลนระเคินเลยไม่ล้างเลยนะครับอันนี้เพิ่งกลับมา 2 วันนี้เอง
อันนี้คือเรียวเลย
นะครับเรามาโชว์เลยเรียวๆ
เรียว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 
นะครับแล้วก็ด้านซ้ายพอพูดถึงมอเตอร์สปอร์ตมันมีทั้งทางฝุ่นทั้งทางเรียบนะครับอันนี้ก็เป็นทางเรียบที่เราให้การสนับสนุนด้วย
ครับผม
อันนี้คือเราไม่ได้ทำทีมเองนะไม่ได้ของ
ครับ
Mitsubishi Motors นะอันนี้คือเราสนับสนุนทีมที่เขาทำรถเพื่อลงแข่ง circuit นะครับใน Thailand Super Series นะครับจริงๆ ปีนี้เรามีอยู่แล้วคันหนึ่งอยู่ทีมหนึ่งนะครับชื่อ
ครับผม
Liqui Moly A-Tech Team นะครับอันนี้วิ่งอยู่คันหนึ่งเข้าระหว่างกลาง season ของ Thailand Super Series ปีนี้ แต่คันนี้เนี่ยจะทำโดยทีม TT Motorsport ซึ่งจะเริ่มลงแข่งใน Thailand Super Series ในปีหน้า เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีรถที่ Mitsubishi Motors เนี่ยสนับสนุนเนี่ย2ทีมด้วยกันนะครับอันนี้ก็ว่าด้วย Motorsport ของ Mitsubishi
ก็เลยง่ายว่าสาวกมิตซูบิชิก็ฝากเชียร์กันไปด้วยแล้วกัน
ครับผมครับผมจะได้มาเฮกัน
จะได้มาเฮกันเหมือนครั้งหลังเราเฮไปแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ครับอ่ะแล้วนอกเหนือจากนี้พี่ตังบอกนะอยู่ว่าเอ๊ะนอกเหนือจากรถที่เราโชว์2คันนี้จริงๆแล้วก็จะมีรถแบบเป็น standard ทั่วไปที่พี่ตังก็อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมด้วยเหมือนกัน
โอเค ไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวพาเดินชมกันเลยดีกว่านะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
วันนี้ที่งานเนี่ยของเราเนี่ยแบ่งเป็น 3 โซนนะครับด้านหลังเราตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโซนมอเตอร์สปอร์ตนะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งเราก็นำรถมาแต่งนะครับในสายมอเตอร์สปอร์ตนะครับ
ครับ
อันนี้คือไม่ได้โปรโมทให้ขับรถซิ่งอะไรกันบนถนนนะ แต่หมายว่าด้วย look ด้วยการตกแต่งของมันเนี่ย ถูกใจสายสปอร์ต ตรงกลางนี่ก็จะเป็นโซนไลฟ์สไตล์นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น outdoor activity นะครับ บางท่านชอบกางเต็นท์นะครับบางท่านชอบแบบว่ามีเล่นเซิร์ฟนะครับ
ครับผม
หรือแม้กระทั่งเลี้ยงหมาแมวนะครับ
อ่า
เราก็เอารถของเราในรุ่นต่างๆเนี่ยมาปรับแล้วก็แสดงให้ลูกค้าได้เห็นนะครับว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของท่านอย่างไรนะครับ แล้วก็โซนที่ 3 ที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเป็นโซนเทคโนโลยี
ก็คือตัวนี้เลย
นะครับ ถูกต้องก็จะมีในส่วนของตัว Pajero Sport ก่อนนะครับ
ครับผม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัว MY23 นะครับ มันมีการ enhance มีการปรับปรุง ออปชันเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ซึ่งจริงปกติเนี่ยฟีเจอร์หรือว่าออปชันของPajero
ครับผม
Sport เนี่ยมันตึงอยู่แล้ว เต็มอยู่แล้วนะครับ แต่พอมารุ่นนี้ตัว MY23 เนี่ยเรามีเพิ่มฟีเจอร์พิเศษเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เริ่มจากระบบฟอกอากาศอัจฉริยะนะครับ Nano EX นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะกรองแบบละเอียดมากนะครับ ให้อากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นนะครับ ปลอดภัยทุกลมหายใจแน่ๆนะครับ
จริงๆแล้วก็เหมาะนะสำหรับสภาพอากาศในปัจจุบันที่แบบฝุ่นอะไรเยอะแยะมากมายนะ
ใช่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  นอกจากนั้นก็มี Premium Audio ลำโพง
ครับผม
8 จุดนะครับให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ มี lumbar support ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับให้กับคนขับนะครับให้แบบว่าหนุนหลังให้สะดวกสบายทุกการเดินทาง
อ่า
แล้วก็อีกไฮไลท์สำคัญนะครับในโซนเทคโนโลยีของเราก็คือ Outlander PHEV เดี๋ยวกล้องตามเรามาทางนี้เลย
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็คือที่เราคุยกันตรงนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือวันนี้เรามาด้วยตัว Dendro Drive House Concept นะครับซึ่งจริงก็คือไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับจาก Mitsubishi Motors นะครับเราเคยโปรโมทไปเล่าให้ลูกค้าฟังไปเมื่อประมาณปีกว่าที่แล้วละนะครับแต่ประเด็นคือ ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเทคโนโลยีเนี่ยจับต้องได้ยากนะครับหลักๆ คือตัวที่แพงเนี่ยคือตัว bidirectional charger นะครับตัวนั้นวันนี้ มาจัดแสดงที่นี่แล้วนะครับเป็นตัว home use นะครับจากตอนนู้นที่เราดูเนี่ยผมไปเห็นที่ญี่ปุ่นอ่ะโอ้โหเครื่องใหญ่กว่าเครื่องถ่ายเอกสารอีก ราคามี 6-7 แสน แพงมากนะครับตัวนี้เป็นตัวเป็น
ครับผม
home use นะครับราคา 290,000นะครับ
โอ้เลี้ยวลงมาสามเท่าเนาะ
ถูกแต่สำหรับลูกค้าที่ซื้อในงาน Motor Expo นี้นะครับ
ครับผม อ๋อ
290,000 ตัวนี้เราแถมให้เลย เราแถมให้เลย
เดี๋ยวนะ
ใช่เราแถมให้เลย เพราะว่าเป็น partner นะครับที่เราทำด้วยกันมานะครับตัว
ไม่ต้องจ่าย
bidirectional charger เร็วๆ ก็คือการทำงานของมันเนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า bidirection
อืม
ก็คือ 2 ทิศทาง
ครับผม
นะครับคือปกติเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เวลารถมาจอด หน้าที่เขาก็คือทำตัวเหมือนเป็น wall box แหละ wall charge ก็ชาร์จไฟจาก บ้านจากการไฟฟ้าเรานี่แหละเอางั้นละกัน เข้าไปสู่รถ ซึ่งก็เป็นปกตินะครับ แต่ด้วยความเป็น Outlander นะครับด้วยความเป็นมี bidirectional charger เราสามารถดึงไฟจากรถ Outlander เนี่ยมาใช้ในบ้านได้ด้วย ในกรณีฉุกเฉินเช่นไฟดงไฟดับถูกต้องคือได้ทั้งไปและกลับ
เป็น two way เลย อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเรียกว่า กรณีเกิดไฟดับอย่างเงี้ย ผมเทียบง่ายๆว่า Outlander เนี่ยมันเป็นเสมือนเครื่องปั่นไฟเลย
อ่า
เพราะถ้าเกิดไฟจากแบตเตอรี่มันหมดใช่ไหมฮะ เราแค่สตาร์ทเครื่อง ใช้น้ำมันมันก็จะปั่นไฟ ไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่จากในรถ
ไฟแบตเตอรี่
แล้วก็ดึงมาใช้ อันนี้คือกรณีฉุกเฉินนะครับ อย่างนี้ก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ใช้กัน เพราะมันมีทั้งสึนามิทั้งภัยแผ่นดินไหว
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น
อาจจะมี
solution
อาจจะเกิดปัญหาไฟดับได้
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็เราก็สามารถเอารถเนี่ยเหมือนที่
มาใช้ได้ เป็นมี
พี่บอก
generator
เป็น generator รถเป็น generator ใช่
มันไม่ใช่แค่รถอย่างเดียวใช่ คราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เรื่องเรื่องเนี่ยถ้าพอเต็มเต็มระบบมาเลยเนี่ยนะครับ เราต้องคุยกันถึงเรื่องตัว solar rooftop ด้วย หลังคาโซล่า
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ มี partner นะครับอีกเจ้าหนึ่ง ซึ่งเขาให้ส่วนลดพิเศษในการผู้ที่ยังไม่มี solar rooftop นะครับติดตั้งตรงนี้เนี่ย มีส่วนลดให้ก่อนเลย 70,000 ในการติดตั้ง solar rooftop นะครับพร้อมกับดอกเบี้ย 0% 3 เดือน อันนี้คือในส่วนของโซล่านะ
ถามนิดนึงนะครับว่าตัวนี้นะครับ พิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ในงาน Motor Expo
หมายความว่าโอเคหมายความว่าอ่ะนั่นก็ตอบแทน ท่านผู้ชมที่อาจจะมีคำถามว่าแบบอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราพลาดงานนี้วันที่1ถึงวันที่12เนี่ยจะมีโอกาสไหมคำตอบก็คือ
ครับรี
ไม่มี <laughs> เราจะต้องรีบมาชม
บมาชมก่อน รีบมาชมก่อนแล้วก็ มาฟังการอธิบายนะครับต้องให้เข้าใจกันอย่างชัดเจนถ่องแท้ก่อนว่า
ครับผม
Dendo Drive House เนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับ
แต่จริงๆแล้วนะก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วทาง <coughs> พี่ๆที่เขาอยู่ในบูธมิตซูบิชิเนี่ยเขาให้ความรู้ดีมากนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยนะพูดตรงๆตอนแรกเนี่ยเรื่องแบบนี้สำหรับหลายๆคนเรื่องถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่การที่จะเอารถเนี่ยปกติเนี่ยรถเติมน้ำมันแล้วก็ขับถูกไหมฮะ
ครับ เราไม่รู้เรื่องเลย ใช่ใช่ใช่
แล้วอยู่ดีก็เปลี่ยนจากรถตัวนี้กลายเป็น generator เนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับหลายๆคนเลยแล้วนะเชื่อว่าหลายคนอาจจะแบบอาจจะงงอาจจะไม่เข้าใจแต่ตะกี้เท่าที่นะคุยกันแล้วก็มีพี่ๆที่เขามาให้ความรู้นะฮะ
อืมอืม อืมอืมครับ
ก็รู้สึกได้เลยว่าทุกคนเขาเต็มใจเต็มที่แล้วก็ เขาคงให้ความรู้จนกว่าพี่ๆน้องๆจะเข้าใจฮะ
ครับผมก็เราก็พยายามจะพูดให้เป็นแบบภาษาง่ายๆอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างผมก็พยายามเทียบเคียงให้มันแบบพยายามให้เข้าใจง่ายที่สุด
<laughs> ก็จะกล้าพูด ครับผม ครับผม
นะครับเพราะจริงๆมันมีความซับซ้อนเลยมันแต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันเราเข้าใจในภาพรวมมันก่อนว่ามันเป็นไงเพราะผมมองว่าอันนี้มันเป็น ยุคเปลี่ยนผ่านจากระบบสันดาปภายในไปสู่รถไฟฟ้านะครับผมเลยเชื่อว่าOutlander PHEV เนี่ยเป็นหนึ่งในคำตอบที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับแล้วด้วยแพ็กเกจ Dendo Drive House อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเพ้อเจ้อไม่ได้เรื่องความฝันนะอันนี้มันเป็นแบบว่าสิ่งที่
มันเกิดขึ้นจริงแล้วอะ
ถูกต้องแล้วลองจินตนาการว่าถ้าเกิดสมมุติว่าปริมาณตรงนี้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็น community เหมือนอย่างของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถgenerate ไฟขึ้นมาได้มากพอจนกระทั่งขายคืนสู่ grid ด้วยซ้ำ ขายคืนสู่การไฟฟ้าได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องการขายไฟฟ้าคืนเนี่ยอันนี้ก็คงต้องไปคุยเรื่องกฎหมายตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอันนั้นเรายังไม่ไปแตะละกันแต่หมายว่าด้วยคอนเซ็ปต์มันเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้จะเป็นความเรียกว่ายั่งยืนนะครับในการใช้พลังงานแล้วก็ผมมองว่าเป็นการใช้พลังงานหมุนเวียนที่มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์สูงสุด
ครับผม ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆฝ่ายตอนนี้ฮะเขากำลังให้ความสำคัญในเรื่องนี้อยู่ซึ่งทางมิตซูบิชิก็
ถูกต้องครับ
เรียกได้ว่าให้ความสำคัญมากๆในตรงนี้ครับ
ให้ความสำคัญมากตรงนี้ใช่ใช่ใช่ในสังคม carbon neutral ก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ สังคมรถไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอย่างที่ผมว่าอยากให้พิจารณา
ครับ
Outlander PHEV
ครับผม
ครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรที่เป็นไฮไลท์อีกไหมฮะ
โอ้เรียกว่าแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกว่าเราพยายามเซิร์ฟความต้องการของลูกค้าซึ่งมีความหลากหลายนะครับถ้าเรามานั่งแจงกันทีละโมเดลสงสัยคงถึงเย็นนะครับอย่างเช่นหลักๆเนี่ยผมมองว่าเรามีเรื่องของเงื่อนไขทางจากสถาบันการเงินที่เป็น
ครับผม โอเค
partner ของเรานะครับผมพูดรวมไว้แล้วกันว่าดอกเบี้ยเริ่มต้น
อืม
0.69% นะครับซึ่งก็จะแตกต่างกันในแต่ละรุ่น ชวนให้มาลองมาชม
อ่า
อยากให้มา experience มาสัมผัสประสบการณ์จริงๆนะครับจะได้เข้าใจคำว่าความเป็น
ก็คือ <laughs> ใช่
Mitsubishi Motors Mitsubishi Ness เนี่ยเป็นยังไงคุณต้องลองสัมผัสครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าที่ผมพูดเนี่ยมันคืออะไร DNA Like Art คืออะไรครับ
ก็คือต้องลองมาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ต่อให้เราพูดกันเป็นอีกชั่วโมงนึงเนี่ย
ลองมา มันต้องลองมันต้องลองใช่ใช่
มันก็ยังไม่ครบเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องมาด้วยตัวเองแล้วเรามาสัมผัสด้วยตัวเอง
ถูกต้อง ครับผม
รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับบูธมิตซูบิชิถูกไหมฮะ
ครับ
ครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไงนะก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับที่ว่าสละเวลามานะครับผม
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ครับผม
ครับผมอย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีเวลาวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวานะครับสำหรับงาน Motor Expo ครั้งที่ 39 นะครับปี 2022 ครั้งนี้นะฮะห้ามพลาดจริงๆสำหรับบูธ Mitsubishi นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม